เป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใคร ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันหนักหัวใคร ถ้าใครเขาจะรู้สึกหนักหัวหรือว่ารู้สึกไม่พอใจที่คุณเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณมีความสุขในการใช้ชีวิตที่คุณแบบว่ามีดีในตัวเองนะคะ มันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ ถ้าแสงสว่างในตัวคุณมันสว่างจนเกินไปแล้วคนอื่นเขารับไม่ได้อะเขารับไม่ได้บอกให้เขาหาแว่นตามาใส่นะคะ แสงสว่างอะค่ะ เราเป็นพระอาทิตย์นะคะ เราส่องประกาย เราส่งมอบคุณค่าในตัวเอง เราทำงาน เราทำหน้าที่ ไม่ว่าจะอยู่องค์กรไหนก็แล้วแต่ คุณมั่นใจ คุณเชื่อมั่นว่าคุณได้ทำเต็มที่แล้วอะ มีสิ่งใดจะต้องแคร์หรือ นะคะ ถ้าคุณทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณ stand strong คุณ stand tall เพื่อเพื่อตัวเอง คุณไม่อนุญาตให้ใครก็ตามที่แบบว่าแม่งจะแบบมาล้อเลียนคุณ มาหาเรื่องคุณ มา พูดกระจากระแนะกระแหน ประชดประชันคุณ ช่างหัวมันค่ะ ช่างหัวมันรับไม่ได้หรอที่เห็นชีวิตเราได้รับการโปรโมท รับไม่ได้หรอที่เห็นชีวิตของเรามันดีขึ้น รับไม่ได้หรอที่เห็นว่าชีวิตของเรามันมีความเจริญเติบโตก้าวหน้า ปัญหาของคุณค่ะ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน นะ ก็คือแบบไม่ได้บอกว่าให้ไป ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องไปพูดจาเยาะเย้ยหรือว่าไปโพสต์อะไรนะคะ เป็นการเยาะเย้ยใช้ชีวิตปกติเรียบๆง่ายๆสบายๆใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้ชีวิตให้มันเป็นแรงบันดาลใจ ใช้ชีวิตของคุณให้มันเป็นรอยยิ้มให้มันเป็นเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่น ถ้าคนเขาจะไม่ชอบคุณช่างเขาค่ะ ปัญหาของเขานะจ๊ะ ถ้าเขาจะนินทาคุณ โอ้ ความทุกข์ตกอยู่ที่เขาค่ะ ไม่ใช่คุณ ถ้าเขาจะพูดจาใส่ร้ายป้ายสีคุณ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าถ้าคุณไม่ผิด ถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งนั้น คุณมีใยอะไรจะต้องแคร์ คุณมีอะไรที่คุณจะต้องไปพรูฟไปพยายามอธิบายตัวเอง เสียเวลาเปล่า อันนี้บอกเลยนะคะ ยิ่งพยายามอธิบายตัวเองในช่วงที่มันกำลังครุกรุ่นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วมีคนนินทาคุณนะ มันยิ่งจะทำให้คุณอ่ะดูแบบเหมือนโป๊ะอะไรเงี้ย ทั้งๆที่คุณอ่ะไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่มันดูเหมือนคุณพยายามที่จะแก้ตัวหรือว่าพยายามที่จะแบบนะ เข้าใจไหมคะ ไม่ต้องพยายามค่ะ ปล่อยให้ความจริงมันทำงานตามหน้าที่ของมัน เซนเคยโดนใส่ร้ายเว้ย โดน โดนใส่ร้ายว่าแบบคือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก เรื่องของการขโมยของคือหนังหน้ากูนี่นะจะไปขโมยของของมึงนึกออกปะ คือแบบเซนรับไม่ได้ แต่ว่าถามว่าตอนแรกก็โกรธไหมโกรธค่ะ โกรธสิ โกรธมาก แต่สุดท้ายแล้วถามว่าจะต้องไปสาธยายโพลธนาตีโพยตีพายอะไรไหมไม่ ไม่จำเป็น เพราะสุดท้ายแล้วคามาค่ะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของวารกรรม เขาใส่ร้ายป้ายสีเรา เขากล่าวหาเราโดยที่ไม่มีหลักฐาน โดยไม่มีอะไร ปล่อยให้เป็นเรื่องของวารกรรมค่ะ คนที่พูดจาติฉินนินทาผู้อื่น พูดจาเหน็บแนมผู้อื่น พูดจาให้ร้ายผู้อื่น พูดจาไม่ดี ชอบพูดจาส่อเสียด ชอบใช้คำพูดในการทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกลดทอนคุณค่าในตัวเอง ชอบพูดจาให้คนอื่นเขารู้สึกด้อยค่า รู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกว่าตัวเองน่ะมีปมนะคะ คนนั้นเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาจะได้รับบทเรียนเช่นเดียวกัน เผลอๆอาจจะหนักกว่าด้วยนะ เซนขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่อาจจะแบบโดนกลั่นแกล้งในองค์กรในที่ทำงาน คนที่โดนอิจฉา คนที่แบบว่า อยู่เฉยๆแม่งก็โดนน่ะนึกออกปะเออนะคะปล่อยให้เป็นเรื่องกรรมทำงานค่ะทุกข์อยู่ที่เขากรรมอยู่ที่เขาความทุกข์ทั้งหลายมันอยู่ที่เขาคุณใช้ชีวิตให้ถูกต้องเดินให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องก้าวหน้าเดินหน้าต่อไปรับรองว่ายังไงก็ไม่มีอะไรหาเหวตัวไหนมาสามารถทำอะไรคุณได้ขอให้คุณโชคดีนะคะ